สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมบ้านพักรีสอร์ทมาสัมผัสอากาศที่กำลังเย็นๆหนาวๆมาชมทะเลหมอก เป็นบ้านพักรีสอร์ทสองแห่งติดกันนะครับรีสอร์ทขนาดเนื้อที่ 3 ไร่กว่าๆมีบ้านพัก 4 หลังที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับราคาขาย1,800,000 บาท ส่วนอีกรีสอร์ทหนึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับนักท่องเที่ยวเป็นประจำนักท่องเที่ยวมาพักกันเต็มอยู่เรื่อยๆนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่พอดี มีบ้านพักทั้งหมด 16 หลัง ราคาขาย 10 ล้านบาทนะครับ ส่วนเอกสารไม่ใช่โฉนด เป็นเอกสารครอบครองที่ดิน ที่ดินที่อำเภอเขาค้อมีที่ดินที่เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จประมาณ 10% ของที่ดินทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็น เอกสารที่ไม่ใช่โฉนด แม้แต่บริเวณด้านหน้าอำเภอเขาค้อนะครับ จุดชมวิวทะเลหมอกไปรษณีย์รีสอร์ทพูลวิลล่าลานกางเต็นท์ต่างๆ ก็ไม่ใช่โฉนดนะครับ ส่วนในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมรีสอร์ท ที่เปิดบริการรับลูกค้าอยู่ในตอนนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนรีสอร์ทที่ยังสร้างไม่เสร็จเราจะไม่พาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ รีสอร์ทที่พาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้ มีบ้านพักขนาดใหญ่ 1 หลัง ขนาดกลาง 4 หลัง ขนาดเล็ก 10 หลัง มีบ้านพักท่านเจ้าของรีสอร์ทพร้อมห้องอาหารอีก 1 หลัง รวม 16 หลังนะครับ พักได้ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป แล้วก็ยังมีลานกางเต็นท์มีลานจัดกิจกรรมกลางแจ้งอีกด้วยนะครับ มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกอีก 2 หลัง หลังละ 2 ห้อง สำหรับท่านที่มากางเต็นท์ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เน้นความสะอาดและบริการที่ดี มีบ้านพักสวยๆ น่ารักน่ารัก ภายในห้องพักก็จะสะอาดสะอ้าน บรรยากาศดี วิวด้านนอกก็จะสวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีให้พร้อม ตอนนี้เราอยู่ภายในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทนะครับ ในรีสอร์ทก็จะมีต้นสนฉัตรอยู่หลายสิบต้น แต่ละต้นก็สวยๆงามๆ มีไม้ดอกไม้ประดับอีกหลายชนิดนะครับ ตอนนี้ ดอกไม้ก็ออกดอกสวยงาม บริเวณพื้นที่ รีสอร์ทนะครับเป็นพื้นที่เนิน slope มองวิวได้ 360 องศา ตอนเช้าอากาศก็จะ อุ่นๆนะครับ มีแสงแดดออกมา ก็จะทำให้อากาศอุ่นขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานจัดกิจกรรมกลางแจ้ง ดอกไม้นะครับ ออกดอกสวยๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีมากนะครับ วิวก็สวย เป็นรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ น่าพักผ่อนเป็นอย่างมากนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินออกไปทางด้านหน้ารีสอร์ทกันนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนหมายเลข 2258 นะครับ ด้านหน้ารีสอร์ท ถนนหมายเลข 2258 นะครับ แยกมาจากถนนหมายเลข 2196 ที่วิ่งผ่านจุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ รีสอร์ทของเรานะครับ อยู่ไม่ไกลจากจุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อประมาณ 12 กิโล ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ กว้างติดถนน ลาดยางเส้นนี้ 48 เมตรนะครับ เป็นรูปแปลงที่สวย เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังกว้าง 49 เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ คือฝั่งทางด้านนี้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 110 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวา ความยาวอยู่ที่ประมาณ 117 เมตร บ้านหลังที่เราเห็นก็เป็นบ้านพักของท่านเจ้าของรีสอร์ทนะครับ พร้อมห้องอาหารและเป็นจุดเช็คอิน ฝั่งทางนี้ก็จะมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับ มีถนนเข้ารีสอร์ท 1 ทางออก 1 ทาง มีถนน 2 ด้านนะครับ ตอนเช้าๆที่รีสอร์ทก็จะมีอาหารเช้าให้กับท่านที่มาพักผ่อนที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชม ภายในห้องพัก เราจะเข้าไปชมบ้านพักหลังขนาดกลางก่อน แล้วก็จะต่อด้วยบ้านพักหลังใหญ่ แล้วก็บ้านพักหลังเล็กนะครับ ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่เนิน slope นะครับ มองวิวได้ 360 องศา ตรงนี้ก็จะเป็นลานจัดกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ บ้านพักหลังที่เราเห็นก็เป็นบ้านพักขนาดกลาง มีทั้งหมด 4 หลังนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ บ้าน4หลังสร้างเหมือนกันออกแบบเหมือนกัน ใช้อุปกรณ์เหมือนกัน ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านหลังของรีสอร์ทเป็นทางด้านบน ก็จะมี ทางออก อยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ รีสอร์ทของเราอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายแห่ง อยู่ใกล้อนุสรณ์ผู้เสียสละ 9 กิโล พระตำหนักเขาค้อ 4 กิโล พิพิธภัณฑ์อาวุธ 8 กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ 12 กิโล ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นไม้ไผ่ เป็นแท้งน้ำนะครับ มีแท้งน้ำอยู่ข้างบนขนาด 1,000 ลิตรอยู่ 1 แท้ง ส่วนทางด้านล่างก็จะมีแท้งน้ำขนาด 2,000 ลิตรอยู่ทั้งหมด 6 แท้ง น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำบาดาลที่เจาะไว้ในพื้นที่รีสอร์ทของเรานะครับ เจาะไม่ลึกก็จะเจอแต่น้ำ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี มีน้ำเพียงพอนะครับที่ใช้ในรีสอร์ทของเรา ใช้ทำการเกษตร น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ ด้านหน้าบ้านพักก็จะมีชุดโต๊ะอยู่ 1 ชุด ไว้สำหรับนั่งดื่มนั่งทาน นั่งสังสรรค์จุดชมวิวนะครับ ภายในบ้านก็จะมีกาน้ำร้อน ทีวี ตู้เย็น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ มีโซฟา บ้านหลังขนาดกลางก็จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถงนะครับ มีแอร์ 2 ตัว ทางด้านนอก 1 ตัว ภายในห้องนอนก็ 1 ตัว วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมบริเวณพื้นที่ภายในรีสอร์ทและภายในห้องพักอย่างละเอียดเลยนะครับ ทุกจุดทุกมุม ให้ท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็จะง่ายในการตัดสินใจของท่านที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ ภายในห้องพักก็จะน่าพักนะครับ ใช้โทนสีอ่อนๆ สีฟ้าอ่อนมองแล้วสบายตา ภายในห้องนอนก็จะมีหน้าต่างอยู่1บาน ไว้เป็นจุดชมวิวนะครับ ไว้สำหรับระบายอากาศ มีเตียงนุ่มๆ แอร์เย็นๆ ตอนนี้ไม่ต้องเปิดแอร์นะครับ อากาศหนาว อากาศเย็นอยู่แล้วนะครับ จากรีสอร์ทของเราเดินทางไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ 42 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ 42 กิโลเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ภายในห้องน้ำก็จะใช้สุขภัณฑ์อย่างดี มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ บ้านทุกหลัง ไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหลังใหญ่หลังกลางนะครับ ภายในห้องน้ำใช้สุขภัณฑ์เหมือนกันอย่างดี สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกันทุกอย่างนะครับทางด้านหน้าบ้านก็เป็นจุดชมวิวที่สวยเลยนะครับ มองจากทางด้านหน้าบ้านไปก็จะเห็นวิวสวยๆ ล้อมรอบรีสอร์ทของเราเลยนะครับ ภูเขา ทางด้านหลังรีสอร์ทของเรานะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิว เป็นเขาตะเคียนโงะ ประมาณ 300 เมตรนะครับ ขึ้นไปบนภูเขาก็จะมองเห็น วิวทะเลหมอกได้ 360 องศานะครับ มองเห็นถึง หน้าอำเภอเขาค้อเลยนะครับ เป็นทะเลหมอกสวยๆ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ มีลูกค้ามาพักกันเป็นประจำ และก็เต็มบ่อยๆ ทางทีมงานของเรา เข้ามาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ 2 วัน 2 คืนเต็มๆนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะมา พักนะครับ มีลูกค้าพักกันเต็มทุกหลัง ทางทีมงานของเราได้เลื่อนวันพักกับเจ้าของรีสอร์ทมาเป็นวันหลังนะครับ ทางทีมงานของเราต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรีสอร์ทเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ทางทีมงานของเรา อยู่ฟรีกินฟรีทั้ง 2 วันนะครับ ดูแลเป็นอย่างดี ทางทีมงาน TP คนรักดีและที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรีสอร์ทเป็นอย่างสูงนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินมาชม ภายในบ้านพักหลังใหญ่นะครับ บ้านพักหลังใหญ่มี 1 หลังนะครับ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะครับ มีเตียงนอนอยู่ทั้งหมด 4 เตียง นอนได้ 8 ท่านนะครับ ภายในบ้าน เปิดเข้ามาก็จะเห็นเตียงนอน นอนได้ 1 ท่านตรงนี้นะครับ เป็นห้องโถงก็จะมีโซฟา มีตู้เย็น มีทีวีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีแอร์ 3 ตัวนะครับ ด้านนอก 1 ตัว ภายในห้องนอน 2 ตัว ห้องละ 1 ตัวนะครับ เรามาดูห้องนอนห้องนี้กันก่อนนะครับ ห้องนี้ก็จะนอนได้ 2 ท่าน มีแอร์ภายในห้องนอน 1 ตัว มีโต๊ะ มีราวตากผ้า ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ส่วนห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็อยู่ด้านนอกแต่อยู่ภายในบ้านนะครับ เป็นห้องน้ำที่ใช้รวม ภายในห้องน้ำ บ้านทุกหลังนะครับ ก็จะออกแบบตกแต่งเหมือนกัน สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกัน เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนห้องนี้มีหน้าต่างหลายบานนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาพักกันเป็นประจำเลยนะครับ ที่รีสอร์ทแห่งนี้ สาเหตุที่ท่านเจ้าของรีสอร์ทท่านขายรีสอร์ทนะครับ ท่านอายุค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับ ท่านไม่สามารถที่จะดูแล รีสอร์ทต่อได้ไหว ท่านเลยอยากจะ ขายรีสอร์ทนี้ให้กับท่านที่สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ส่วนรายได้นะครับ รายได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนหน้าบ้านพักก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่ สามารถที่จะกางเต็นท์นอนได้ 2-3 หลังนะครับ เป็นจุดชมวิว เป็นจุดสังสรรค์ นั่งดื่มนั่งทาน มองวิวสวยๆนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เป็นรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งที่น่าพักผ่อนเป็นอย่างมาก ทางทีมงานของเราได้มาพักแล้ว ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าอากาศดีจริงๆ บรรยากาศสวยงามนะครับ วิวสวยอยู่ใกล้ จุดท่องเที่ยวจุดชมวิวอีกหลายแห่งนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังของรีสอร์ทนะครับ อยู่ทางด้านบนเป็นเนินเขา slope แนวเขตแดนก็จะเป็น รั้วปูนตรงนี้นะครับ เป็นรั้วคาวบอย พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นลานกลางเต็นท์ มีห้องน้ำอยู่1หลัง 2 ห้องนะครับ บรรยากาศตอนเช้าแสงแดดก็จะออก เป็นแสงแดดอ่อนๆนะครับ ทำให้อากาศอบอุ่น เราจะพาท่านผู้ชมเดินไปชมภายในบ้านพักขนาดเล็ก บ้านพักขนาดเล็กนะครับ มีทั้งหมด 10 หลัง มี1ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นเรือนไม้ไผ่ก็จะเป็น ที่เก็บแท้งน้ำ มีทั้งหมด 6 แท้ง แท้งละ 2,000 ลิตร น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำบาดาลนะครับ เจาะเองใน รีสอร์ทของเรา มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ น้ำไม่แห้ง เจาะไม่ลึกนะครับ เจาะลงไปก็เจอตาน้ำทันที ส่วนทางด้านนี้ก็จะเดินออกไปทางด้านหน้ารีสอร์ทนะครับ เป็นบ้านพักทรงเดียวกันนะครับ สร้างเหมือนกันออกแบบเหมือนกัน ภายในตกแต่งเหมือนกัน มี1ห้องน้ำ1ห้องนอนนะครับ นอนได้2ท่าน มีตู้เย็น มีทีวี มีแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่น เหมือนกันหมดนะครับ มีโซฟา มีหน้าต่างอยู่1บาน ตรงนี้ก็เป็นประตูด้านหลัง เปิดออกไปก็จะเจอวิวสวยๆนะครับ เป็นรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งที่จะขายราคา 1,800,000 บาทติดกับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ทางด้านหลังก็จะมีชุดโต๊ะอยู่1ชุดไว้สำหรับนั่งดื่มนั่งทาน นั่งชมวิวทางด้านหลัง บ้านหลังเล็ก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ภายในห้องไม่เล็กนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่ ห้องนอนก็ใหญ่ พักได้2ท่านนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินออกไปทางด้านหน้ารีสอร์ทกันเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกอีก1หลัง 2 ห้องน้ำนะครับ ในรีสอร์ทก็จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้เยอะแยะเลยนะครับ หลายชนิดหลายสายพันธุ์ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ ตอนนี้เราเดินออกมาถึงด้านหน้าของรีสอร์ทแล้วนะครับ เป็นถนนที่วิ่งเข้าไปภายในรีสอร์ท เรามองจากตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะเห็นต้นสนฉัตรหลายสิบต้น มีแต่ต้นสวยๆนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่สนใจรีสอร์ทแห่งนี้ นัดดูรีสอร์ทกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ